ทุกคนมีสิทธิ์ในที่ดินเท่ากัน
ทำไมคนส่วนน้อย
มีที่ดินมาก
คนจนอยากมีที่ดินทำกิน คนจนอยากมีที่ดินทำกิน
ผืนนาบนเนื้อที่ 10 ไร่แปลงนี้ เป็นหนึ่งในที่ดิน 84 แปลง บนพื้นที่ 1,800 ไร่ ที่ได้รับโฉนดชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อหลายสิบปีก่อน และเป็นสมบัติล้ำค่าเพียงชิ้นเดียว ที่นันทาประสานวงศ์ได้รับจากพ่อแม่ ปัจจุบันเธอใช้ที่ดินแปลงนี้ทำข้าวอินทรีย์ และใช้เวลาส่วนหนึ่งถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคคลทั่วไป แม้วันนี้เธอจะมีความสุข มีกิน เหลือขาย และได้แบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น แต่เธอไม่เคยลืมเรื่องราวกว่าจะมีที่ดินทำกินในวันนี้ แม้แต่วินาทีเดียว
พ่อจะพูดเสมอเลยว่าช่วยๆกันประหยัดนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีที่เป็นของตัวเราเอง พ่อไม่มีปัญญาหาอะไรให้นอกจากซื้อที่ตรงนี้สิ่งฟุ่มเฟือยเราแทบจะไม่มีบ้านอื่นเขามีทีวีดูพ่อก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาเงินไปซื้อทีวีมามีทีวีดูแต่เดี๋ยวต่อไปเราจะไม่มีที่อยู่
สำหรับเกษตรกรรายเล็กอย่างนันทา ที่ดินในความหมายของเธอนั้นเป็นมากกว่าผืนดินหรือแปลงนา การมีที่ดินทำกินเปรียบเสมือนหลักทรัพย์ที่ค้ำประกันคุณภาพชีวิตให้เธอและครอบครัวในทุกด้าน แต่ในท่ามกลางการพัฒนาเมืองนครปฐมในวันนี้ ราคาที่ดินที่พุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว แม้แต่พื้นที่ 1,800 ไร่ บ้านคลองโยง ถูกประเมินราคามากถึง 1,800 ล้านบาท มีนายหน้าที่ดินแวะเวียนเข้ามาเจรจาซื้อที่ดินกับชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวัน จนเริ่มมีข้อมูลเข้าหูว่าคนอยากขายที่ดิน
วิธีการของเขาก็ใช้คำพูดหว่านล้อมได้เงินก้อนอ่ะ คนเราก็ต้องคิดว่าโอ้โหได้เงินก้อนโดยที่ว่าแบบว่ามาง่ายๆอ่ะค่ะโดยไม่ต้องเหนื่อย เหมือนกับขายที่ไปแล้วแล้วตัวเองได้เงินก้อนเยอะๆ
บางครอบครัวเนี่ยที่เขาไม่คิดที่จะสู้เพราะว่าอาจจะมีเรื่องภาระหนี้สินเขาก็อาจจะแบ่งขายแต่พอมาเป็นโฉนดชุมชนเนี่ยเรายังมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันไม่สามารถซื้อขายได้อย่างน้อยๆตกทอดไปให้แก่ลูกหลานที่จะกลับมาทำกินในพื้นที่นี้ตรงนี้ค่ะ
สำหรับคนที่เคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่บรรพบุรุษเพื่อทวงสิทธิความชอบธรรมในการครอบครองที่ดินอย่างนันทา เธอรู้ดีว่าที่ดินมีค่ามากกว่าสินค้าซื้อขายได้ราคา แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ในพื้นที่ที่ไม่เคยร่วมต่อสู้หรืออยู่ในเหตุการณ์ต่างๆและส่วนใหญ่ออกไปเรียนหนังสือนอกชุมชน จึงทำให้มีทางเลือกในชีวิตมากกว่าแค่ทำเกษตรกรรม คนเหล่านี้อาจไม่เท่าทันและอาจโดนชักจูงโดยอำนาจของเงินได้ง่ายขึ้น
ที่ดินทำกินอ่ะมันสำคัญมากๆบางคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในเมืองเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องกลับมาอยู่บ้านกลับมาดูเรื่องที่ทำกินของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ได้มีที่ตรงนี้ให้อยู่เนี่ยบั้นปลายชีวิตเขาก็ไม่มีและไม่มีที่จะอยู่อาศัยหรือไม่มีที่จะไว้ทำกินตอนที่เขาอายุเยอะๆค่ะ เด็กรุ่นหลังเนี่ย คือถึงเขาจะเรียนถึงเขาจะไปทำงานที่ไหนส่วนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะให้เขากลับมาดูในพื้นที่มัน มีงานและมีสิ่งที่เขาสามารถกลับมาช่วยชุมชนได้อีก
สถานการณ์นี้อาจทำให้คนคลองโยงลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้สู้กับใคร แต่เป็นการสู้กับหัวใจตัวเองเพื่อรักษาสิทธิในผืนดินทำกิน เพื่อรักษาสมบัติอันล้ำค่าของบรรพบุรุษ และเพื่อรักษาโฉนดชุมชน สัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ของคนเล็กคนน้อย ที่เป็นความหวังให้กับคนยากจนนับล้านคนบนผืนแผ่นดินไทย ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้กับคนรุ่นใหม่ เมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่จะรักษาโฉนดชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยไว้ให้นานที่สุด การต่อสู้ของพวกเขาจะสิ้นสุดอย่างไร เขาเหล่านี้จะได้รับความชอบธรรมหรือไม่ และใครจะเป็นผู้ตอบคำถามนี้ ติดตามได้จาก 5 นักสู้มือเปล่าในตอนต่อๆไป
พ่อเคยพูดไว้ว่าที่เนี่ยนะรักษาไว้เถอะรุ่นลูกเนี่ยไม่ต้องซื้อเพิ่มหรอกขอให้รักษาสิ่งที่มีอยู่แค่นั้นน่ะเป็นพอ